ซ้อมรบฮั่นกวางวันที่ 4 ที่ผิงตงกับปฏิบัติการป้องกันการยกพลขึ้นบกใช้ปืนใหญ่ 50 ลำ ช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่อำเภอฟังซานเมืองผิงตงมีเสียงปืนใหญ่ดังกึกก้องจากการซ้อมรบภายใต้รหัสฮั่นกวางของกองพลทหารราบที่ 8 ที่แม้ว่าครั้งนี้จะปรับขนาดการซ้อมลงมาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ก็ยังสามารถดึงดูดประชาชนจำนวนไม่น้อยให้เดินทางไปชมการซ้อมรบแต่เช้าโดยการซ้อมรบมีการใช้ปืนใหญ่อัตราจร M110A2 กับ M109A2 และปืนใหญ่ขนาดกลาง M114 รวมทั้งหมด 50 ลำ เพื่อทำการยิงกระสุนกว่า 100 นัด สำหรับป้องกันการยกพลขึ้นบกบริเวณพื้นที่ชายฝั่ง ซึ่งนอกจากที่เมืองผิงตงแล้ว ทั่วไต้หวันยังมีการซ้อมรบขนาดใหญ่ภายใต้รหัสฮั่นกวางที่เมืองซินจู นครไถหนัน และเมืองฮวาเหลียนด้วยมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน